สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามพ่อบุญนำพ่อบุญนำเลขต้นไม้พี่น้องเพิ่นไปขอเลขพุ่มเจ้าทีต้นไม้ให้มาแล้วสามตัวห้างเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะมาบ้านอันนี้พี่น้องมาได้มาพ่อพ่อบุญนำเจอกันพอดีพี่น้องเจอกันแบบบังเอิญสงสัยเทวดาสุขใสเด้อพี่น้องนี่
เจอกันพอดี
อันพ่อบุญนำได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยไปขอเลขต้นไม้บ่จ้าหรือจังได
ไปขออยู่ก็ยังว่า โดนเราบ่ได้ไปขอกันเลย ไปล่องขอเบิ่ง
จ้า
ได้หนึ่งสี่เจ็ดแหม <laughs> เออเลขออกหนึ่งสี่ห้า
ได้หนึ่งสี่เจ็ดโอ้ยเนาะ อืม
ตัดสี่เจ็ดสี่หนึ่ง
เสียดายเนาะจ้ะเนาะ
เออ
วันนี้งวดนี้ได้ได้ได้ไปเอาบ่ไปเอาไปจ้ะ
ไปเบิ่งอะละวางวันพระใหญ่วังหั่นล่ะ
จ้า
แรมสิบห้าค่ำต้นเก่าหั่นล่ะลองไปขอเพิ่นเบิ่งอีก
จ้า
ก็ได้สามโตมาละ
อืมก็ไปเห็ดคือเก่าบ่จ้ะ
เออก็พอดีมาเจอแป้งก็สิแบ่งปันเป็นแนวทางก็แล้วล่ะเออ
จ้า จ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆจะเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทาง อืมหันก็เสียดายอยู่
ได้ตัวใดเลยพ่อ
เลข ชัดดีอยู่เด้
จ้า
ได้หนึ่ง เลขสามตัวหนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
เออ ตัดสามปากเลย
ตัดตัดตัดไปตัดมาแล้วจ้ะเนาะ
เออ เออ
ถือว่าจ้ะ
เออ แมนตัดสามปากละเขาเจ้าไปพิจารณาเอา
พ่อพ่อพ่อมักสามคูณพ่อมักตัวใด มักแห้งที่สุดไหมจ๊ะ
แปดหนึ่งแปดสองแล้วคือว่าเลขมัน
อืม
สิมีแปดมันงามคัก
จ้ะ จ้ะพ่อเพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อ
เออมืออื่นก็ใส่เหล้าได้เลย มันสอบไปเหล้าอยู่เด้
จ้ะ จ้ะ สิเสียงดังหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นเป็นงานกันจ้ะ
เอาเขาขึ้นเล่าหัวตะแล้ว
อืมเอาเขาขึ้นเล่าจ้ะ อ๋อพ่อพ่อ เพิ่นไปขอเลขต้นไม้ไปจ้ะเลขต้นไม้เพิ่นได้หนึ่งแปดสอง
อืม
ตัดออกมาเป็นหนึ่งแปดแปดสองหนึ่งสองอยู่สามคู่นี่พ่อให้เน้นหนึ่งแปดกับสองแปดถูกป่ะจ้ะ
อืม
อืมนี่เด้อพี่น้องเลขพ่อบุญนำพี่น้องแมงดากับ เลขของพ่อบุญนำพี่น้องหนึ่งธันวาคมหกแปดเดี๋ยวแมงดาสิเขียนไปไทยลาว
ลองไปเล่าเบิ่งหามันมักไปอยู่
แม่นจ้ะกินตำลาวนำเด้อจ้ะ เนี่ย
สองสามเดือนแล้วล่ะหัวแต่มาขอนี่ล่ะงวดที่สอง
จ้ะ อืม นี่เด้อจ้ะของพ่อบุญนำหนึ่งธันวาคมหกแปดพ่อบุญนำเพิ่นเลขของเพิ่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นไปขอ เลขต้นไม้พี่น้องได้หนึ่งสี่เจ็ดมันบ่จ้ะ
อืม
มื้อนี้เพิ่นไปพี่น้องลองงวดนี้เพิ่นไปขออีกเพิ่นได้หนึ่งแปดสองแมงดากเลยตัดออกมาหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งสองอยู่ในสามคู่นี่พ่อบุญนำเพิ่นให้ลงทุนหนักๆคือหนึ่งแปดกับแปดสองเด้อจ้ะ
เป็นแนวทาง
ไปทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้องเป็นแนวทางบ่มีผู้ใดรู้เลขจะออกตัวใดเนาะปอเนาะ
อืม
แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปกินตั้งทำไทยตำลาวเด้อจ้ะ ว่าบางทีมันก็มักมาลาวเนาะพอเนาะ
อืม
อิหยังก็บ่แน่นอน ไม่ได้คู่มื้อนี่อยู่ทงไห้อยู่ทงหน้าไหมจ๊ะ
อยู่นั่นแหล้ว
หนาวบ่จ๊ะ
ไปแล้วเย็นลมคักแล้ว
<laughs> ยังเลี้ยงไก่อยู่บ่จ๊ะเลย
บ่
อืม
บ่เอาหยังแล้ว ได้เฮ็ดซื่อๆมันบ่ได้หยัง
จ้ะแต่แต่ก็แต่ก็พูดถึงก็อยู่ไห้อยู่หน้าก็สบายเนาะจ้ะมันเงียบมันยังดี
อืม อยู่สบายสบาย
อืม จ้ะ
โดนสิได้เข้ามาในบ้านมาซื้อกับข้าวกับหยังนั่นล่ะ
อืม จ้ะ อืมมื้อนี้ได้เขามาเอาเขาขึ้นเหล้าเพิ่นบ่จ้ะ
เออ
อืม อ้าวก็ขอบคุณพ่อบุญนำหลายๆเด้อที่ให้แนวทางพี่น้องเด้อเลขของเพิ่นพี่น้องเลขของพ่อบุญนำพี่น้องเลขเพิ่นก็บ่ได้หลายหางเด้อจ้ะ ไปกินทั้งไทยทั้งลาวเพิ่นบอกตำไทยตำลาว แต่ว่าเลขเพิ่นสวยเด้พี่น้องหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดแปดสองหนึ่งสองพี่น้องอยู่ในสามคู่นี่เพิ่นให้เน้นหนึ่งแปดกับสองแปดเด้อจ้ะ อ้าวขอบคุณพ่อบุญนำหลายๆเด้อจ้ะ
เลขแปดสัตว์ดีคันมีแปดละเข้าอยู่ดอก
อืมจ้ะ
คันแปดมา
บ่บ่มีอิหยังมาบังเลยแม่นบ่จ้ะ
บ่
อืม
ขอยามมื้อคืน
จ้ะ สิเสียงดังหน่อยเด้อจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่กันหลายคนมาจ้ะขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆจ้ะ อ้าวขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับพ่อบุญนำนะคะ อ่าของแม่น้องดาเพิ่นปลูกไว้นี่ยาข้าวโพดยาเกาะทางนี้ อืมป้าปลูกผักปลูกแหน่ลี่นี่ เอาน้ำใช้โฮดล่ะ อ๋อเพิ่นได้ขึ้นมาจ้ะฟังนี่เพิ่นสิปลูกอันนี้ เพิ่นได้พี่น้องความขยันของยาพี่น้องเพิ่นปลูกแบบนี้เลยเรียงกันเป็นแถวเลยจ้ะนี่ สุดยอดบ่จ้ะ ขยันคักขยันแน่พี่น้องบ่อยู่ซื่อๆผู้นั้น ข่าตะไคร้เต็มเบิดมีทุกอย่าง ทุกอย่างไม่ต้องซื้อ <laughs> ทุกอย่างบ่ต้องซื้อเลยจ้ะทางนั้นจะเป็นกะหล่ำพี่น้องพุ่นเป็นเบี้ยกะหล่ำเพราะว่าตอนแม่น้องดามาตอนนั้นพี่น้องเพิ่นโซนนี้เพิ่นสิปลูกมันมันแก้ว มานี่แม่เพิ่นมาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นข้าวโพดแล้วจ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้องความขยันนะ ขยันสุดยอดเลย ปลูกแต่พุ่นพี่น้องปลูกแต่พุ่นฮอดพุ่น อันนี้ เพิ่นปลูกนี่พี่น้องเพิ่นปลูก สูตรว่าเก็บแล้วเนาะเก็บเก็บผลิตตัวนี้แล้วขายยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิปลูกต่อบางทีเพิ่นสิปลูกถั่วปลูกแตงปลูกข้าวโพด ปลูกกะหล่ำจ้ะเพิ่นสิเอาไปเรื่อยๆมาจ้ะ พี่น้องเอ้ยทางไปถ่ายคลิปพี่น้องพุ่นนะ ทางไปถ่ายคลิปบ้านแม่น้องกระดาพี่น้อง ถ่ายตามหายตามหน้าก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เขาคำมาเพิ่นก็พระเจ้าก็ไล่งัวพี่น้องไล่งัวเข้าบ้านพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย คำมาแรงมากอะ ทางนี้ก็เข้าพี่น้องเอ้ยนี่ เข้ากันนี่ กลางเดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มเหลืองหมดแล้วพี่น้อง เริ่มเหลืองหมดแล้ว เอฟ ซี เอ้ย ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปแม่อังดาไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปแม่อังดาไปก่อนเบิ่งเออพอให้หายคิดฮอดบ้านพี่น้อง นี่ช่วงนี้ก็ดูเก็บเกี่ยวข้าวพี่น้องใกล้แล้ว โอ้ยหอย นี่คำนี้ก็เจ้าก็เลี้ยงงัวพี่น้องก็เจ้าก็ไล่งัวเข้าบ้านคำแล้ว ทางนี้ก็เขา เขาปีนี้ถือว่า บางคนก็งามเลยได้เขาพี่น้องบางคนก็มีแต่หญ้านี่ นี่ถือว่าเขางามพี่น้องนี่ทางนี้ ทางนี้มึงได้พี่น้องเสลายอยู่นี่ มีแต่ก็เขา บรรยากาศพี่น้องเห็นบ่ พ่อเพิ่นก็ไล่งัวเข้าบ้านแล้วจ้ะ มีทั้งเขาทั้งป่าอ้อยแต่ว่าไฮ่นี่รู้สึกว่าชิมีแต่หญ้าพี่น้องนี่ เขาก็บ่เห็นนะมีแต่หญ้าเด้นี่ ข้าวบ่ค่อยเห็นมีแต่หญ้าเลยตัวนี้ บรรยากาศพี่น้องทางนี้ ก็ไล่งัวไล่ควายเข้าบ้านเข้าคอกแล้วพี่น้องมื้อเช้ามาใหม่พี่น้อง ชีวิตคนต่างจังหวัดก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เช้ามาแลงมารู้สึกว่าหญ้าหลายคักพี่น้องสองไร่สามไร่เนี่ย